หนึ่ง สองไป อู้ ถึงแล้วเนาะ เอาเซียนเกอร์เตรียมพร้อมครับ หนึ่ง สองไป ว้าวว้าวคุณครับคุณ จะคืนยุจะคืนยุไปบังวันนะ จับเอา มาจับเอาพี่พ่อเขามัน ไปมันไปเผา ไปไป คืนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับมันนี้เอา เอาวาวขวยมาครับพี่น้อง ขนาดร้อยแปดสิบอ๋อนี่ครับเซียนดีคนจะเรียนครับนี่ เซียนติวเตอร์ครับ เซียนติวมันจะมาเรียนให้ครับวันนี้ติวเตอร์สวัสดีครับพี่ยัง โอ้เก่งยังเลย ดวงนี้ขนาดร้อยแปดสิบเซนครับนี่
ครึ่งตัว
สวัสดีครับเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง
ครึ่งตัวหนูดู
ครับพี่น้องมาเรียนวาวครับวันนี้ เดี๋ยวให้ติดตามรับชมว่า สิขึ้นบ่เดี๋ยว ถ่าทีมงานมาเรียนให้ครับนี่โอ้นี่ครับเจียนเจียนเกมกับมานะครับนี่ใส่วาวตัวใส่
เข้า
หาวาวอยู่พี่น้องอยู่ซื่อเลย
เปลวเบา เบาที่เราหางมันเสียว
เห็นมั้ยเนาะ
เอามาแค่นี้ เราเรียน
อ่ะ เดี๋ยวให้เจียนเกมมันเรียนหน่อยครับนี่ ไปเตรียมเตรียมของครับ ได้สเล็กคุณไปปล่อยให้พุ่นไปเดี๋ยวจะให้หมอหน่อย เอากล่องติดตัวให้มันเรียน บรรยากาศย่ำแรงๆพี่น้อง ประมาณห้าโมงแรงอ่ะจะหกโมง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าว่าห้องขึ้นว่าพี่น้อง อ่ะ
แห้งแล้วเนาะ
เนี่ย เสียนเขาเสียนเขา โอ้บรรยากาศ โอ้ กำลังจะไปเรียนอีกดวงหนึ่งอยู่พี่น้อง อันนั้นว่าวสนุกครับด้วยว่าวสองห้องครับ ตอนนี้ว่าวควายหรือว่าว่าววงเดือนครับพี่น้อง ของไอ้สร้างจิตนะครับนี่ เพิ่น ใจดีให้มาเรียนครับนี่ ช่างจิต มันเป็ดนะครับเริ่มเพิ่มม่วงครับ โฆษณาว่าเพิ่นก่อน ดวงนี้เพิ่นกระตังให้มาเรียนครับ เพิ่นเอาน้ำ บ่แพงครับดวงนี้ซ้ำได้ฟรีครับพี่น้อง มันนี่เป็นมือแรกครับที่ว่าเฮา สิออกงานครับ <laughs> กำลังเขาดูการเรียนว่าวแล้วพี่น้อง ก็ต้องจังซี่แหละครับ วิถีชีวิต ของคนอีสานครับเกี่ยวเขาแล้วแล้วก็ เอาว่าวมาเรียนเข้าหน้าหนาวครับลมวีวีฟังเสียงสนุกว่าวครับ พูนครับคนที่เรียน อีไก่พูน อาจจะเห็นนะครับในกล่องหรือเห็นอยู่บนจัก เตรียมแล้วบ่
อะไรบอก
พร้อมแล้วบ่
ครับ
หนึ่ง สองไป โอ้
ตามนี้
ขึ้นแล้วเนาะ เกิดเกิดไปเกิด งับละงับละ เออกำลังขึ้นกำลังขึ้น โอ้ย งอขึ้นพี่น้องรอบแรก ฮะ
เจ้าแรงเดี๋ยวข่อยปล่อยเอง
พี่น้องให้มา
ไม่เห็นอยู่บ่
เห็น สองดวง วาวสนุก
บังมันนั่นอยู่หัวเถอะวะ ไปมาเร็วๆบังมันยังสิฟังไง
มันจะขึ้นอยู่เลย มันจะขึ้นโยงหันนี่ เนาะ แน่มึงยังสิขึ้นอยู่ไหม
ลงไปยังไง
เปลี่ยนเกยแล่นได้บ่เลย
ฮะจูแป้งเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมือแล่นนะพี่น้อง
ดวงหนึ่งก็ร้อยเจ็ดสิบดวงหนึ่งก็ร้อยหกสิบ
มาเป็นเซียนเกยเลย ไหวบ่เนาะเซียนจอย
เปลี่ยนมือแลนกับมือหยุด ไปดึงมาอยู่กับมาซอยนี่เด้อ ลงไปสุดเลย
เอาเซียนเกอร์เตรียมพร้อมครับ หนึ่ง
ต่อ
สองไป
สุด
เซียนเกอร์แต่ว่าว้าวคุณครับคุณ
โอ้โอ้โอ้
มันจะขึ้นอยู่มันจะขึ้นอยู่ไปเบิ่งกับมันเล็ก อู้พี่น้องเห็นปะ
เนี่ยปล่อยขาดอยู่
จับเอา
จับก่อนเลยลูก
มาจับเอาพี่กว่าก็มาพี่
มันมันเจือกอยู่ก่อนไปก่อนมันไล่ดอก
ไปมัดไปเสาหุ่นหุ่น ไปไป
บอกให้ดึงมันเจือกไปกูกูกูตาย
โอ้ยนี่ครับเตียนเกือบนี่มองมัดครับนี่ คุณว้าวพี่น้อง
เอาเถอะเอาเถอะจะได้ท่ายแล้วนี่
ได้ยินเสียงวะ ถ้าเขียนบ่เห็นละมันมืดแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมัดวาวกันพี่น้อง
เลยนี่คือเรา โอ้ไปยังไกลเลย
อยู่บ่
อยู่อยู่ดอก
ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง เห็นบ่ มันอาจจะเห็นนะครับเพราะมันมืดครับมันอยู่สูงกันนะมันสูงมันซ้ำเลยนะพี่น้อง ฟังแต่เสียงสนุกเขาเนาะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง จูบเป็นจูบครับนี่ ครับพี่น้อง ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาขึ้นนะ เอาขึ้นซื้อท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องว่าอ๋อ เดี๋ยวสิได้ ขอตัว ออกเมื่อครับค่ำละเบื้องสิมากู้พี่น้อง โอ้เสียงสนุกว่าว ครับ เออเออโอ้ ตกหวยหนูพี่น้อง ครับบรรยากาศยังมาแรงครับนี่ ยังหนีมาสิแจ้งครับแต่ว่าในกล่องมันมืดแล้วพี่น้องนี่ ในกล่องมืดนะครับนี่ ตอนนี้ก็ใส่ไฟโทรศัพท์ส่อง นี่เขาเวียงไรครับเอาว่าเอามาลองเรียนครับ ต้องวาวดวงใหม่ครับพี่น้อง ร้อยแปดสิบ ดวงร้อยแปดสิบเมตร สนุกไปครับ ใครมาคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยลาวคนอุบลน้ำเด้อครับพี่น้อง โอ้ยลมแห้งไปเนี่ย ประจันครับ เห็นมันออกวาว สนุกไหมเนาะ อันดวงจันทร์นะครับอ่ะ ดวงจันทร์ครับ ส่วนวาวของ น้องตนเขาขึ้นไปแล้วครับวาวควายครับ วาววงเดือนครับ ทรายมันพี่น้อง เอา จังว่ากันเนาะพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ต่อหน้าต่อตาไม่เห็นเลยอะ
มองไม่เห็นจริงๆ
อยู่ต่อหน้าต่อตา
นี่ครับ
ได้เพได้
ได้แพ้
เอ้าเป็นยังไงครับ
ล้มอยู่ตรงนั้น
ฮะ
ล้มอยู่ตรงนั้น
โอ้วิ่งยังไงให้มันหลม
ลื่น ลื่นมันลื่น
อืม มันมันหลบสองเทียมจ้ะ
บ่ โอ้ยลุงบอกแล้วว่าอย่ามาเห็นไหมเห็นมาแล้วก็ลื่นลมมีแผลไหมล่ะ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ดู
ไหน โอ้ยมันไม่เป็นไรแล้วแค่นี้คนเก่งอยู่แล้ว แข็งแกร่งอยู่แล้วแหละ
โอ้ขนาดเหยียบก้อนหินร้องไห้เลยอะ
เออยังไม่เห็นเป็นไรเลยยังแข็งแกร่งอยู่แล้ว
ร้องไห้
ฮะ ร้องไห้เลย
ร้องไห้
นั่งเฝ้าอันเบิงเบิงวาวครับเบิงเรียนวาวครับกัน ร้านหน่อยครับ
กองเสีย
กองเสียครับนี่ กองหมวกครับนี่อาศัยอัน
อะไร
ไปครับ
ก็ยังไม่กลับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเก็บซาก
พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บวาว
เก็บซากว่าว มันจะไปหล่นลงอยู่ตรงไหน
ก็ยัง
ไปพี่น้องเมื่อละบาทนี้ ของแท้ของแท้ ไผล่ะไผล่ะ
มันนอก
ไผล่ะโต๊ะตรงนี้ เอา
ลูกพี่ปู โอ้ลูกปั๊บปั๊บปั๊บมันก็จะ
นี่ครับมาก็อยู่เถาเอาครับขั้นเก่าครับ
ก็จะอะไรไปเลย ใครมาเลย
เออ ไปพี่น้องเมื่อแล้วครับบาทนี้เมื่อหาเฮ็ดแนวกินกัน
อะไร
พอกันคลิปหน้าครับคลิปผลละอัน เอาวาวลงนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาเร็วๆสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
เออ สบายดี
สบายดี